เมื่อย หามเป็นลม ว้าย
เรียน ห้ามใส่เครื่องเสียงกันเนาะปีนี้ซึ่งมิดๆอะ <laughs> ปกติเปิดเครื่องเสียงกันตึมๆอยู่แม่นบ่ <laughs>
สีเขียวนะครับตอนนี้กำลัง เรียบร้อยแดงได้ลงสนาม
ท่านคะขอเรียนเชิญทุกท่าน และต้องขออภัยไว้เป็นอย่างสูงที่ไม่สามารถต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ค่ะ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านได้เสียสละเวลา มาเป็นกำลังใจให้กับการแข่งขันกีฬาภายในในครั้งนี้
ในเวลานี้ครับ
เชิญท่านเอกภาพพลซื่อ ประธานในพิธีประจำแท่นเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานจากประธานดำเนินการขอเรียนเชิญค่ะ
แข่งขันกีฬากรีฑาภายในปี 2556 ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑาภายในเมยพิทย์ชุมชนเครือข่ายสัมพันธ์เมยพิทย์เกม 56 และกระผมขอเรียนรายงานการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาดังนี้ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มุ่งสู่มาตรฐานการจัดการศึกษาแห่งชาติในการจัดการแข่งขัน 1 เทศบาลตำบลเมยวดีมอบงบประมาณสนับสนุนจำนวน 10,000 บาท 2 เทศบาลตำบลชมสะอาดมอบงบประมาณสนับสนุนจำนวน 10,000 บาท
ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑาภายในเมยพิทชุมชนเครือข่ายสัมพันธ์เมยพิทเกม 56 ณ บัดนี้ครับ
นักกีฬาคบเพลิงนายปรมินทร์แสงแก้วกำลังจุดคบเพลิงแบบใหม่นะคะ จรวดวิ่งไปแล้วขอกำลังใจให้กับนักกีฬาคบเพลิงด้วย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
จะเล่นกีฬา
จะเล่นกีฬา
ด้วยน้ำใจของนักกีฬา
ด้วยน้ำใจของนักกีฬา
อย่างแท้จริง
อย่างแท้จริง
ขบวนพาเหรดโรงเรียนเมยวดีพิทยาคม นำขบวนโดยโยธวาทิตจาก โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย สีแดงฟ้าเหลืองเขียว
นางสาวกมลเนตรรินสาธรผู้เชิญพานพุ่ม นายวีรยุทธ์บุตรสาขบวนสร้างสรรค์นะครับกำลังผ่าน หน้าประธาน นำเสนอ
คน เมยวดีอยู่ในทีมคณะสีแดง โดยท่านประหยัด ฉลองกิติศักดิ์ ขบวนที่สอง นำไทยวุฒิสาร โวโยธวาทิตโพนทองวิทยายน ติดตามมาด้วยคณะสีฟ้า โดยคทากรนายอนุทัยบุตรศาสตร์นางสาวสุภานันท์กุลสุวรรณนางสาวบันทิตาสุขยาตผู้ถือป้ายคณะสีนางสาวสุกัญญาชัยคำพานางสาวธีรดาแสนสุข ผู้เชิญพานพุ่ม คือรุ่งทิพย์สาขามุระ คุณครูบวนโดยเทศบาลตำบลชุมพรคณะสีฟ้า นี่คือ
คณะคุณครูที่ปรึกษาคณะสีเหลืองนะครับคุณครูเรวดีเวียงธรรมคุณครูสายันสีขาวรถคุณครูประเสริฐวิวาสุขุคุณครูธนาครศรีแนนคุณครูสะอาดพลซื่อ วันทชัย
สังเกตดูนางป้ายการเดินของนางป้ายนะคะท่าน เดินแบบไม่มีกระดูกค่ะ คทากรสามนาง คณะสีเขียว คณะเชียร์ลีดเดอร์สีเขียวแต่ใส่ชุดสีม่วง ตอนนี้ประธานคณะสีตื่นแล้ว ประธานสมเกียรติหานพละตื่นแล้ว
กลางครับ12 12แปรไปทางซ้ายซ้ายคืนมาให้12ครับ